ที่ดินทำเลดี ราคาไม่แพงต้องแปลงนี้เลยจ้า พิกัดจังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หัก อยู่ใกล้วัดอรัญญิกาวาสเพียง 1.3 กิโล เนื้อที่รวมทั้งหมด 20 ไร่ 1 งาน 52 ตารางวา เหมาะกับการพัฒนาเป็นหมู่บ้านจัดสรรหรือที่ดินแบ่งขายค่ะ เพราะเขาล้อมรอบไปด้วยสาธารณูปโภค เต็มไปด้วยหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ไม่ว่าจะหน้าจะหลัง หรือจะใกล้เคียงนะคะ บอกเลยค่ะว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆ แล้วก็อยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมเพียง 3 กิโล ห่างจากแยกเขางูเพียง 3 กิโล ใกล้บิ๊กซีราชบุรีเพียง 4.5 กิโลเท่านั้นเอง จัดว่าเป็นทำเลที่เหมาะกับการต่อยอดพัฒนา ใครสนใจยกหูโทรหาเราได้ที่ 0987974455 พรรวินท์อสังหาพร้อมรับสายจ้า